ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับช่อง Smoothies Promphorn วันนี้เรามาชมวิวกัน อันนี้คือเป็นแบบว่าท้องฟ้าสีม่วงสีชมพูอะไรสักอย่างหนึ่งสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
เฮ้ยท่านผู้ชมดูสิแบบว่ายากมากเลยนะที่จะเห็นมันเนี่ยโอ้โห นี่คงเป็นปรากฏการณ์ที่มีพวกเราเห็น กันในเอ่ออันนี้ผมมาอยู่บ้านทวัฒน์นะครับ ข้ามแม่น้ำชีมาโอ้โหดูนี่สิครับ
ท้องฟ้าสีทองตรงนั้นนะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงลึกๆอะมันจะเป็นสีทองทองนะครับด้านในออกเป็นม่วงๆมันรู้สึกจะสวยงามอะครับ อืม
จอดดูไหมคะ
สวยงามว้าววันนี้เป็นการชมวิวที่ดีมากเลย เราทำคลิปชมวิวไปประมาณสองคลิปแล้วใช่ไหมคลิปนั้นคลิปท้องฟ้าแดงอันนี้คลิปท้องฟ้าดี <laughs> ท้องฟ้าแบบว่าออกม่วงๆสวยไหมครับท่านผู้ชม
สวยมากเลยอ่ะพี่
สวยกดไลค์นะครับท่านผู้ชมอือหือ
โอ้เดี๋ยวแม่ไปกดไลค์อ่ะ
ใช่ครับงั้น
เราโชคดีมากเลยวันนี้เราเห็นท้องฟ้า สีม่วงสีชมพูแล้วตรง ขอบฟ้าริมฝั่งนู้นเป็นสีทอง
ท่านผู้ชมครับ
สีทองอลามมากเลยค่ะ อืมพี่ปั่นดู เนี่ยตรงนี้มุมนี้ยิ่งชัดลูกเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยท่านผู้ชมดูตรงนั้นสิ พระเจ้าท่านผู้ชมดูนี่สิครับ ว้าว แบบว่ามันเป็นสีทองอลามเลยครับ
คือตอนนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบสามนาที เอ่อ จริงๆแล้วมันควรจะมืดมากแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นฤดูฝนใช่ไหม ที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลย ขอบฟ้าเป็นสีทองอู้พี่ปั่นมองดูอ่ะในแต่ละนาทีท้องฟ้ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่า เอ่อพระอาทิตย์มันจะลิบหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอบสีทองก็จะหายไป ก็จะกลายเป็นขอบสีแดงอมชมพู อมชมพูหรือเราจะเรียกว่าม่วงๆก็ได้นะโอ้สวยอ่ะ
ว้าว ท่านผู้ชมดูสิครับถ้าเกิดว่าเป็นท่านผู้ชมท่านถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้บันทึกบันทึกภาพนี้ไว้ท่านผู้ชมแบบว่า ฟินเลยขนาดผมมาดูเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานั่งกินแบบว่าไปอ่างน้ำทวัชชัยนะแล้วเราไปนั่งกินข้าวกล่องแล้วก็มองมาฝั่งนี้น่าจะสวยน่าดูเลยครับ
เออแบบเราไปนั่งแบบ นั่งปิกนิกกันเนาะเรานั่งกินของอร่อยอร่อยแล้วดูวิวไปด้วย
ปิกนิกปิกนิก อันนี้เราขับรถดูวิวเฉยๆ แล้วก็งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ